กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับสาวพิมพ์พาเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเพิ่มเติมคือความขี้ลายขึ้นพี่น้อง มื้อนี้สาวพิมพ์สิพามา กินมะขามแบบยั่วๆพี่น้อง มาเด้อพะยาม หน่อยมะขามหน่อยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย แบบเอาแบบยืนกินเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ต้องนั่งเนาะ มากินมะขามแบบยั่วๆ กับแจ่วปลาแดกบ้านๆพี่น้อง มาเด้อพี่น้องปองปายสุขุสุคนมากินมะขามนำกันเด้อพี่น้อง มากินแบบยั่วๆพี่น้องเอ้ยมะขามกับผักบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย ใหญ่คือสาวพิมพ์เลยพี่น้อง มาในโหมด โอ้ยความอ้วนมาให้เว้าพี่น้องเอ้ย มากินมะขามอยู่กลางทุ่งนาพี่น้องเอ้ยกับสาวพิมพ์ มาแนมเขากำลังถอกพี่น้อง มาเบิ่งนำกันได้อพี่น้อง กลางทุ่งนาบรรยากาศแบบเย็นเย็น เย็นสบายเย็นสบายสาวนา มาเด้อพี่น้องสุขุสุคนมากินมะขามนำกัน ผู้ที่อยู่ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งสาวพิมพ์เนาะ มามาพี่น้องมากินนำกันเลย ด้วยแจ่วปลาแดก แบบนัวๆเลยพี่น้องเอ้ย มามา อืม ยืนกินพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง สุขุสุคนมากินมะขามนำกัน มะขามกับผักบักใหญ่ๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ให้ว่าเรื่องผักใหญ่ กับแจ่วปลาแดก แบบยั่วๆพี่น้อง มาพี่น้องเอากินน้ำกับสาวพิมพ์มากินน้ำสาวพิมพ์ อืม สุดยอด โคตรแซ่บเลยพี่น้อง ไปบ่ได้กินเนี่ยเสียใจ เห็นฮอดเทวดาพี่น้องเอ้ย กินเข้าไปแล้วกะ มาเด้อ ผู้ใดอยากพี่น้อง ผู้ใดอยากนำสาวพิมพ์มาเด้อมาเด้อ ไปอยากกินส้มมะขามพี่น้อง กินแบบแซ่บๆนัวๆโอ้ย บ่ให้เว้าเลยเรื่องแซ่บพี่น้อง อยู่กลางทุ่งบรรยากาศเย็นเย็น ลมพัดว่อยว่อยพี่น้อง ลมว่อยว่อยพี่นะ นางใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย บ่ได้คิดฮอดไผดอกพี่น้อง คิดฮอดบรรยากาศยามเย็นเย็นยามแลงบ้านเฮา อืม กินแบบยั่วๆฮะ มาเด้อใครอยากมากินน้ำสาวพิมพ์เด้อ กินมะขาม มาสามเมื่อก่อนเลย มากินน้ำสาวพิมพ์เนี่ยพี่น้อง สุกูสุคน โอ้ย อืม แน่เพชรหนอดผู้บ่าวพี่น้อง มาได้พายอย่าง อ๋อ ตัวคำใหญ่ๆ ผักนี่แห้งใหญ่สุกุสุคน ผักนี่ใหญ่ๆ มาเด้อ พายอยากมากินน้ำสาวพิมพ์เด้อ สาวพิมพ์พาเพิ่นเนาะ มา พามากินมะขามมื้อนี้ อยู่กลางทุ่งนาบรรยากาศเย็นเย็น ลมว้อยว้อยเนาะพัด ใบข้าวข้าวกำลังถอกงามๆ จังนั้นก็ได้เกี่ยวข้าวได้กินข้าวใหม่แหละพี่น้อง พายอยากมาเด้อ มาเกี่ยวพร้อม มากินข้าวน้ำ แต่มันแซ่บ ถ้าบ่ได้กินให้เสียใจ บรรยากาศ บรรยากาศยามแลง บ้านเฮาบ้านนอกของนาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย แซ่บ เห็นหอดเทวดา มาเด้อพี่น้อง มากินน้ำสาวพิมพ์โอ้ย กินน้ำกันพี่น้อง มะขาม กินแบบยั่วๆ ตุ๋ยคำใหญ่ๆ กินน้ำสาวพิมพ์ สาวพิมพ์พากินมัน มีแต่กินกับกิน หลังจากที่ไปกินหมูกระทะมาพี่น้องเอ้ยก็ได้มามากินส้มมะขามมัน ไปกินหมูกระทะมาบ่าวควันกับสาวมวยเป็นคนเลี้ยงเนาะพี่น้อง ขอบมกขอบใจเนาะบ่าวควันกับสาวมวยพาไปเลี้ยงหมูกระทะพี่น้อง ขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะ หลังจากกินหมูกระทะแล้วเราก็มากิน มะขามตอน โอ้ย กินมะขามกลางทุ่งนาบรรยากาศเย็นๆทางหลังกับทุ่งนา โอ้ย เห็นหอดเทวดาหาหกองค์พุ ความสมพี่น้อง สมกับแต่แสบได้ มา พยาง อืม โคตรแสบเลย แสบกว่าดอกกระเดือก อืม บรรยากาศยามแลง กินส้มมะขามหน่อย แจ่วปลาแดกบ้านบ้าน มาเด้อสุขุสุคนพยางน้ำสาวพิมพ์เนาะ กินจนเชียบบีบเชียบเบี่ยว สาวพิมพ์พากินมันกินเป็นกิน เรื่องกินบ่ให้เว้าเลย กินไปตาแสบตานัว ทางกลางบรรยากาศยามแลง ข่าวถอกเลยได้พี่น้อง ทางหลัง สุกแล้วก็มี ให้บ่ให้ว่าเลยพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาบ้านบ้าน คันบ่เฮ็ดนาก็บ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย อาจสิซื้อก็บ่มีเงินซื้อ เฮาก็อาศัยเฮ็ดนานี่แหละไปวันๆ พอบ่ได้ซื้อข้าว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวพิมพ์พาเพิ่นให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ มาฮอดนี่กะสาวพิมพ์ก็บ่มีหยังหลายมีแต่ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งช่องสาวพิมพ์ พาเพิ่นเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวพิมพ์ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ มาฮอดนี่ก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ขอขอบมกขอบใจหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่ง อย่าลืมฝากกด ติดตามกด กระดิ่งให้สาวพิมพ์ในเด้อพี่น้องบ๊ายบาย โอ้อยู่เทิงก็งามเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้เฮามาพบกับสองสาวพิมพ์พาเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงต้นมะขาม งามงามมากินยังพี่น้องมากินมะขามอยู่เทิงต้นไม้พี่น้องเอ้ย กินอยู่หลุมมันบ่แซ่บ เอา จัดเลยขึ้นมาเทิงต้นเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย่านเนื่องจากว่าเราบ่เคยขึ้นต้นไม้เราก็ขึ้นได้เนาะพี่น้อง นี่เลย ต้นมะขาม โอ้ย แบบยั่วๆเลยพี่น้อง มากินมะขามเทิงต้นมะขามโอ้ยแจว แจวปลาแดกนี่ นี่มะขามของเฮา มาเด้อพี่น้อง พาอยากมากินน้ำซาพิมเด้อ โอ้ย วิวงามงามพี่น้อง คนสิได้แต่คนบ่งาม โอ้ยบ่ให้ว่าเลยพี่น้อง มาเด้อมากินมะขามน้ำซาพิม ยามแลงบ้านเฮา แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนอกของนา จัดไปเลย กินมะขามพี่น้อง มามาพายอย่าง สุดยอดไปเลยเนาะพี่น้อง มากินน้ำกัน แบบยั่วๆเทิงต้น แบบสดๆเลย โอ้ย ทางลุงก็ไม่เข่า เห็นเนี่ย มามาพายอย่าง มากินน้ำสาวพิมพ์ได้ ใครไม่ได้กินเลย เสียใจ เบิ่งในมะขาม ตัวน้อยบักใหญ่บักใหญ่ หน่วยอ้วนๆคือสาวพิมพ์เลยพี่น้องเอ้ยแบบมีน้ำมีนวลได้นี่นะ มะขามดอกมีน้ำบ่แม่นข้นได้ นี่ กินแบบยั่วๆพี่น้องปองปลายโอ้ยสุดแซ่บ เอ้ย แจ่มขนาดมะขาม สุดยอดไปเลย มะขามสดๆบนต้นไม้ กินอยู่หลุมมันบ่แซ่บบ่คือกินอยู่ต้นมัน ต้นมะขาม สุดแซ่บ สุดจับประหลับบ้อง งามกระดักกระดอต้นไม้ดอกงามบ่แม่นคนงาม คนน่ะยังขี้ไล่คือเก่าพี่น้อง อ้าเท่า กินมะขาม อย่าว่าได้ถั่วแจวสีขวม สิได้ไล่ สิได้ไล่ไปอัน นี่ อืม แบบยั่วๆไปเลย อ้าเท่าแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ อืม อืม แซ่บไปเลย นี่มะขามของเรา เนี่ย แซ่บไปเลย กระท่อมทำใจห้างอยู่ลุง บ่ได้ทำใจแต่กระท่อมพี่น้องแต่คนกระทำใจคือกัน กระทำใจแต่ว่าเนาะเกิดมากก็คือผู้หาย ก็ดีใจกับภูมิใจเนาะที่เกิดเป็นคนพี่น้อง มาเด้อ อืม โอ้ มาพี่น้อง มากินน้ำซาพิมพ์ได้แบบยั่วๆ สุดยอดไปเลย แบบเวอร์เวอร์ อืม กินมะขามมันสั้นอิ่มพี่น้องเอ้ยไปเลยโลกได้แต่ต้นมันนะ อ่ะ กินมะขาม อืม ต้นมะขาม ขึ้นบ่ทันได้สุดปลายมันซ้ำ อู้อาย มะขามแบบบ้านๆแบบนี้แหละชีวิตลูกสาวนา หลังสู่ผ้าหน้าสู่ดิน หลังจากสู่ดินแล้วก็ขึ้นอยู่เทิงต้นไม้พี่น้องเอ้ย เป็นแบบนก เป็นแบบนกนี่จับคือนกพี่น้อง คันบ่จับคือนกปัดยามมันตกเด้ซะ สิบ่ง่ายท้องปางง่างบ่ อ้าย กินมะขาม มาเด้อท่านผู้ชมผู้ที่อยู่ ทั้งภายในและต่างประเทศเนาะ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งส่องสาวพิมพ์พาเพิ่น มาเด้อไผอยากมาค้ามากินอยู่ต้นสาวพิมพ์พี่ ไผอยากมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ใหญ่คือคนผู้เว้านี่แหละพี่น้องคนผู้เว้านี่ก็ใหญ่โพดใหญ่โพด จะกินอีหยังจังสิจ่อย บ่กินข้าวจังหามื้อนี่สิจ่อยอยู่บ่พี่น้อง โอ้ย แซ่บแซ่บ มามา มากินน้ำสาวพิมพ์ นี่แหละชีวิต เกิดมาเพื่อกิน กินโดยเฉพาะ กินอย่างเดียวพี่น้อง กลางทง หน้าพยายาม อืม ถ้วยมะขามฮะ กินจนสิเบิดถ้วยหนึ่งเลย แจ่ว มันเด้อพี่น้อง มากินน้ำกัน อุ้ยสุด สุดสุดเลย สุดไปเลยพี่น้อง กินจนลงบ่ได้ ไผดูสิมาเอาลง มาเอาสาวพิมพ์ลงไปโค้งใหม่เลยเด้อพี่น้อง ลงบ่ได้ขึ้นเป็น เห็นหอดเทวดาหาองค์หกองค์ อยู่ในตานี่ ป้าเท่า สุดๆไปเลย แบบแจ่มแบบแซ่บแซ่บไปเลยนะ แจ่วปลาแดกของเฮา แจ่วปลาแดกแบบบานๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเองแจ่วกะ ปลาแดกกะเฮ็ดเองไปหาปลาเพื่อสิได้มาเฮ็ดปลาแดกพี่น้องเอ้ย ตากแดดตากฝนจนหน้าดำกำแหล นั่นนี่แหละ คนมันจนเนาะ คันบ่หาก็บ่ได้กิน คันหามาพอได้กินไปวันๆ มาเด้อ นี่ คำสุดท้าย จัดไปเลย แซ่บแซ่บ บรรยากาศของต้นขาม ทั้งลุมกับแม่นไฮหน้าเนาะไฮหน้าของเฮาเองนี่แหละเขาหน้าเฮาก็บอกค่อยงามปานใดเนาะปีนี้ ปีนี้มีแต่หญ้าหญ้าลายพี่น้องเอ้ย สิได้ข้าวอยู่บ่ ไปได้ข้าวลายกับปันสาวพิมพ์กินน้ำในเด้อ สาวพิมพ์บ่มีเงินซื้อข้าวกิน โอ้ย คำสุดท้ายพี่น้อง กินแบบยั่วๆไปเลย โอ้ยมะขามหอนอยู่ตู้เลยเต้นอยู่พู มีแต่หน่วยมักไงมักไง โอ้ยมะขามกระดักกระเดา โอ้ ต้นมะขามของเฮา มาเฮานี่ก็จบสาวพิมพ์กะสิได้อำลาพาจากแล้วเนาะพี่น้อง จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวพิมพ์ในเด้อผู้ดีผู้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะ ฝากกดติดตามให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็ขอขอบใจหลายๆ บายมาเฮานี่ก็จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะบ๊ายบาย ขอขอบใจหลายๆ